สวัสดีครับ ผมโตโร่ Komutsu ครับ กับ Komutsu Gundam Channel กันพลาบ้านๆวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับกันดั้มตัว New Side F เนาะเป็น New Gundam เวอร์ชันของตัวฟุกุโอกะ Side F ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่ที่สามแล้วเนาะตอนแรกเนี่ยเราได้กล่าวไปถึงว่าตัวของกันดั้ม Side F คืออะไร แล้วก็ตอนที่สองก็คือเป็นเรื่องของการต่อประกอบอย่างละเอียดเลย โดยทำเป็น stop motion สำหรับตอนที่สามนี่เราจะมารีวิวตัวกันพลาตัวนี้กัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยตัว New Gundam ตัวนี้เนี่ยผมคงไม่ได้รีวิวแบบเดิมละลองเปลี่ยนดู ลักษณะการรีวิวของผมวันนี้ก็คือจะทำการเหมือนกับเป็นการสอน เอ่ออย่าว่าแต่การสอนเลย เป็นเรื่องของการเอามาโพสท่ารีวิวแล้วโพสท่าดูแล้วกัน เผื่อว่ากันพลามือใหม่หลายคนที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยไม่มีไอเดียในการที่จะแบบขยับจัดท่าโพสต่างๆ หรือบางคนโพสในรูปแบบตัวเองจนเบื่อแล้วเนี่ยจะมาลองดูแบบผมก็ได้เนาะอาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เอามาคิดท่าเพื่อจัดใส่ตู้โชว์ของเราเอง <laughs> เนาะอ่ะตัวนี้เนี่ยผมได้พ่น clear เป็น clear กึ่งเงากึ่งด้านเนาะเออกึ่งบางคนเรียกกึ่งมันกึ่งด้าน ก็ผลออกมาแล้วก็ค่อนข้างจะพอใจตัวโดยรวมเนี่ยผมเอาสติกเกอร์ที่มันมีอยู่ในกล่องนี่แหละมาทั้งหมดเลยไม่ใช่ไม่ได้ใช้ decal น้ำเนาะจะเห็นว่าพวกสติกเกอร์เนี่ยมันเยอะมากเลยประมาณแบบถ้าทั่วตัวนี่คือประมาณน่าจะสองร้อยจุดได้มั้งเนี่ยเป็นทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยอ่ะแบบหนึ่งดูสิอ่ะเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยมีทั้งเป็นสีด้วยอ่ะนี้ก็สวยเลยเนาะเป็นสีขาวเอ้ยเป็นสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็ตัวที่เป็นโลโก้ของนี่ก็สวยเหมือนกันเนาะเออแต่ว่าความยากง่ายมันก็มีพอสมควรอย่างเช่นตรงนี้ครับมันต้องติดให้แบบว่านี่ให้มันดูพอดีกันหน่อยเนาะไม่งั้นประกบแล้วเนี่ยมันจะดูแบบไม่ไม่ไม่สวยเท่าไหร่แล้วก็ส่วนตรงนี้ที่ยากอีกอันคือตัวส่วนกระโปรงครับนี่จะเห็นว่านี่หนึ่งสองแล้วก็สาม สามชิ้นนี้ถ้ามันประกบไม่พอดีเนี่ยมันก็จะไม่สวยเนาะเอได้มากที่สุดก็ประมาณนี้แหละครับของผม <laughs> แล้วก็ส่วนที่เป็นสีทองแวบแวบแวมแวมไม่ใช่สิแวบแวบวิบวิบวับวับนี่ก็คือเป็นตัวของฟอยล์สติกเกอร์เนี่ยครับเป็นฟอยล์หมดเลยแต่ว่าเป็นสีทองก็สวยนะครับแต่สำหรับตัวนี้ผมเอาปากกาสีเงินแล้วก็ปากกาสีทองมาแต้มเอาเองนี่เห็นไหมจึ๊บอืมประมาณนี้ครับมันทำให้ดูว่าเออมันมีสีสันมีรสชาติหน่อย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยการโพสท่าแล้วก็รีวิวด้วยดีกว่าเนาะ อ่ะ คือของผมเนี่ยพื้นฐานในการโพสท่าของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท่าแบบบนอากาศหรือท่าพื้นดินเนี่ย ผมใช้หลักการอย่างเดียวเลย อย่างเดียวเลยก็คือการบิดกันพลาเป็นเกลียว อ่ะ บิดยังไงนี่ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ เห็นไหม มันคืออะไร <laughs> มันคือกาวปั้น คำว่าบิดของผมเนี่ยก็คือบิด บิดเนี่ยครับ บิดให้เป็นเกลียวทั้งตัวเลย มันก็จะออกมาแบบนี้ครับ นี่ เออ <laughs> แล้วมันจะใช้กับกันพลาได้หรือเปล่า คือเอาง่ายๆเนี่ยขนาดตัวกาวปั้นนะครับ มันบิดออกมาแล้วเนี่ยจากที่มันเป็น อุ้ยหลุด เนี่ยครับ จากที่มันเป็น เส้นตรงธรรมดา เป็นแท่งธรรมดาเนี่ย พอบิดเกลียวๆเนี่ย มันก็จะดูมีการเคลื่อนไหวเนาะ มีเหมือนไดนามิก ดังนั้นแล้วกันพลาก็สามารถทำได้เหมือนกัน เออ อ่ะ บางคนสงสัยว่าไอ้กาวปั้นที่ผมทำอะไรจริงไม่เกี่ยวเนาะกับการโพสท่า แต่ว่า อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ การใช้กาวปั้นของผมคือบางทีใช้ติดส่วนที่มันหลุดง่ายอย่างเช่นเขา หรืออย่างเช่นตัวที่ กันพลาบางตัวอย่างเอเรียลใช่ไหม full mechanic ที่มันจับอาวุธยาก ก็ใช้ตัวนี้อัดเข้าไปที่มือแล้วก็แปะ ยังไงก็อยู่ครับ แล้วก็เวลาแกะก็แกะง่ายไม่ถึงคราบไม่มีรอย เวลายึดก็ยึดติดแน่นพอสมควร เดี๋ยวเรามาดูการโพสท่าของผมเลยแล้วกัน เนาะว่าเป็นยังไง อ่ะ เราก็เริ่มจากส่วนหัวก่อนเลยเนาะนี่ส่วนหัว ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะขยับได้ดีมากเลยผมชอบมากเลยเนี่ย ก็คือ ก้มเงยได้เยอะครับ ก้มเงยซ้ายขวาเนาะนี่ คือถ้าไม่ติดว่าเวลาเราก้มแล้วก็เราติดเนี่ยมันจะติดตรงปกเสื้อนิดหน่อย สลับการ ก้มเงยเนี่ยมันจะมีอีกล็อกหนึ่งก็คือตัวส่วนที่เป็น อ่าเนี่ยครับตรงเนี้ย ส่วนที่เป็นเหนือส่วนชิ้นส่วนเหนือหน้าอกอะครับ นี่เห็นไหมครับ ส่วนขาวๆเนี่ยนะครับ ทำให้กันพลาของเราเนี่ย มี movement ในส่วนของคอได้เยอะขึ้น ฟึบอย่างนี้ก็ได้ นี่นะครับ ปึ๊บนี่เออเนาะ เวลาผมโพสเนี่ยที่บอกว่าบิดเป็นเกลียวคือยังไง อ่ะถือว่าผมให้ หัวเป็นด้านขวาของท่านผู้ชมนะด้านขวาของเราแล้วก็จะบิดเลยฟึบบิดมานี่หนึ่งที ต่อไปลำตัวเนาะ ถ้าเป็นลำตัวก็บิดกลับอีกข้างหนึ่งให้มันเป็นเกลียว ฟึบ นี่ สองเออ มาดูลำตัวดีกว่า ลำตัวนี่ผม ว่ามันขยับดีแล้วเนาะ เนี่ยครับเดี๋ยวลองดูให้ อาแขนนิดนึงเห็นชัดหน่อย นี่ เห็นไหมเนาะ มันสามารถดึงได้อีกล็อกหนึ่งชุบ นี่ ดึงขึ้นได้สุดเลย เนี่ยครับ ดังนั้นน่ะเรื่องของการก้มอะครับ ฟึบ นี่ ก้มได้เยอะแล้วก็สวยด้วย แล้วก็ นอกจากนี้ก็ยังจะ บิดซ้าย บิดขวา นี่ เนาะ สวยสวยสวยแล้วก็ เคลื่อนไหวดีด้วย อ่ะ ต่อ อ่าหัวขวาเนาะ อกซ้ายเอวขวาอ่ะเอวก็เอวก็อยู่มาด้านขวานี่ก็จะเป็นอย่างนี้ จะเริ่มเป็นเกลียวแล้วเนาะ หลังจากนั้น มาดูสะโพกแล้วกันเดี๋ยวรีวิวสะโพกหน่อยเดี๋ยวจะผ่านเลยไป <laughs> นี่ฟับ ชุบ ชุบ ทุกชิ้นนะครับขยับได้หมดเลย ใครชอบจัดท่าแบบกระโปรงพลิ้วๆขยับไปขยับมาเงี้ย ได้หมดเลยเนาะ เอวขาอ่ะขา เมื่อกี้ขวาใช่ไหมอันนี้มาซ้ายแล้วกันฟึบ มาซ้ายฟึบ อ่ะแค่นี้พอ เดี๋ยวดูขานิดนึง ขาก็จะมีส่วนที่ ส่วนที่บังไอพ่นเนาะขยับได้อุ้ย <laughs> ขยับได้ไม่เยอะ เพราะถ้าเยอะก็จะหลุด <laughs> ก็จะมี ข้อพับ นี่ แล้วก็ นี่ ตรงนี้เนาะจุดเลื่อนมัน อืมสวยเลยทีเดียว นี่ครับ ปลายเท้าข้อเท้า บิด ซ้าย ขวา ได้พอสมควรแล้วก็สวยงามด้วยเนาะ เอ้ดังนั้นอ้าว <laughs> ถ้าไปหมดละอ่ะไม่เป็นไร ก็เอาเหมือนเดิมบิดขวา ปึ๊บอ่ะอย่างนี้แล้วกัน อืม แค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวดูว่าเอ๊ะ อย่างนี้มันจะได้แล้วมันบิดไปบิดมาบิดมาบิดมา ก็สุดท้ายอยู่ที่ว่าการจัดให้มันขึ้นแท่นหรือให้ยืน เนี่ยครับ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะแค่นี้พอ พูดตรงๆอ่ะมันก็ได้ท่าละ คือไม่ได้ยืนเฉยๆละมันเป็นท่าโพสท่าหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเกิดเราเอาให้มุมมุมตรงๆของมุมกล้องก็จะประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ ที่เหลือก็คือแขนเนาะ เราจะให้มันเป็นอารมณ์หรือเป็นท่าโพสในเหตุการณ์หรือสถานการณ์ไหนเราก็ปรับแขนให้เข้ากับสิ่งที่เราต้องการเนาะ เดี๋ยวเรามาดูแขนก่อนแล้วกันยังไม่ได้รีวิวเลย ตัวนี้ อืม บางคนอาจจะคิดว่ามันโพสยากหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นแยกเป็นสองชิ้นใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วมันขยับอิสระต่อกันเนี่ยผมว่ามันก็เป็นข้อดีเนาะอย่างเช่น ปึ๊บนี่ เห็นไหม ข้างหลังเปิดได้ เปิดให้ดูหน่อย นี่ อุ้ย ตกกล้องนี่ แล้วก็เปิดได้ นี่ครับ มุมของแขนมันจะกว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นเยอะเลย เนาะ แล้วก็ส่วนตัวเนี้ยขยับได้ ก็จะปรับมุมยังไงก็ได้ ปรับมุมให้มันแตกต่างก็ได้ หรือจะปรับมุมให้มันเข้ากับล็อกของตัวกรอบด้านบนก็ได้ เนี่ยครับ ผมว่าสวยเนาะ แล้วก็ อ่ะ ทีนี้เอา เอาเป็น เอามือมาดึงดาบตัวบีมตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ปรับแขนไป ข้อเสียของตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของข้อศอกเนี่ยครับ คือข้อศอกมันหมุนไม่ได้ มันหมุนเฉพาะท่อนบนเนี่ยครับ หมุนท่อนบนได้อย่างเดียว กับท่อนล่างก็เป็นข้อมือ ส่วนท่อนแขนได้พับไปอย่างเดียวเนาะ ดังนั้นก็อาจจะเป็นข้อเสียจุดหนึ่งก็ได้ แต่เมื่อมันหมุนไม่ได้เนี่ย ความแข็งแรงมันก็ได้ได้ได้ตามมา <laughs> ก็ได้อย่างเสียอย่างอะเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราเลื่อนแขนมาจับดาบตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ อ่ะ ปรับ ทำไงดี ปึ๊บ ขึ้นเลย จับปุ๊บ มือ ขยับเอา ขยับไปเรื่อยๆ ให้มันได้อารมณ์ว่า เฮ้ย มันเป็น action ของการอ่า และอีกอันหนึ่งตรงนี้น่าสนใจเดี๋ยวให้ดูกันตรงนี้ ฟึบ ตัวของ นี่ beam saber ตรงนี้ครับ ปึ๊บ ไม่เป็นไงล่ะ จ้าบอ่ะ <laughs> อุ้ย จ้าบ ติดช่องมาในโกะมาซะละ <laughs> นี่ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เห็นไหม แล้วเราก็จัดท่าหน่อย การยืนเนี่ย ผมว่า เอ่อ ควรจะยืน ถ้าเราจะยืนเฉยๆ ใช่ไหม มันก็ไม่มีปัญหาหรอก ให้น้ำหนักสองข้างลงที่เดียวกัน แต่ว่าการยืนเนี่ย ถ้าจะให้มีดูมีพลังหรือมีการโพสมีพลิ้วเนี่ย ควรจะให้น้ำหนักสองข้างไม่เท่ากัน คือให้กันพาทิ้งน้ำหนักไปด้านใดด้านหนึ่งอะครับ อย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน สมมติว่าผมจะให้มันทิ้งน้ำหนักมาที่ด้านหน้าแล้วกันเนาะ อืม เราก็ด้านไหนทิ้งน้ำหนักก็งอขาเอา เยอะๆหน่อย อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ อืม แล้วด้านไหนเป็นตัวรองก็อาจจะยืนปลายเท้านิดนึง นี่ ประมาณนี้ครับ อ่ะ ลองดูมุมนี้กัน อืม มันก็ได้ท่าโพสแบบ แบบของของเราเองนะครับ อีก อีกลักษณะหนึ่งเนาะ จะเห็นว่าการโพสท่าเนี่ย มันไม่ได้ยากเลย มันขึ้นอยู่ว่าจินตนาการของเราเนี่ยจะเอาท่าไหน หรือ action ในสถานการณ์ใดก็ตาม อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าผมดึงกำลังจะดึงดาบใช่ไหม ถ้าเกิดใครอยากได้อาวุธอย่างอื่น อย่างเช่น บาซูก้า ก็ใส่เข้าไป ไรเฟิล ก็ใส่เข้าไป หรือตัวนี้เป็น long range fin funnel ก็ใส่เข้าไป มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเราครับว่าจะอยากได้แบบไหน แล้วก็สำหรับคนที่ชอบอถ่ายรูปกันพลาเก็บไว้เนี่ย ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือภาพที่ออกมาเนี่ยมันไม่เหมือนกับภาพที่เราเห็นตอนนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยผมให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ อ การถ่ายภาพเนี่ยควรจะให้มีจุดใดจุดหนึ่ง เข้าใกล้ตัวของเลนส์ แล้วอีกจุดหนึ่งห่างจากเลนส์มันจะได้ดูแบบว่าเขาเรียกอะไรมันมี dynamic อย่างเช่น จุดนี้เรา เวลาถ่าย อาจจะอ่ะอย่างนี้ก็ได้เนี่ยครับ คือพอดีกล้องตัวนี้ของผมมันเป็นกล้องแบบ ตั้งมุมสูงเนาะมันอาจจะ ไม่ได้ภาพระนาบที่พอพอสมควรอ่ะนี่ ถือว่าอย่างนี้ครับเวลาถ่าย เราก็ให้ส่วนที่เป็นขาเนี่ย ฝั่งเนี้ย เข้าใกล้เลนหน่อยถูกไหมฮะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งไกลเลนนิดหนึ่ง แขนก็เหมือนกันหรือถ้าเราไม่เอาขาเนาะ เราตัดแค่ครึ่งตัวอยากได้ภาพครึ่งตัว ก็ อาจจะให้มีบางส่วนอยู่ใกล้เลนอย่างเช่น อ่ะเห็นไหมเนาะ ฟึบอ่ะอย่างนี้แล้วกัน อยากให้แขนเนี่ยอยู่ใกล้เลนแล้วก็ให้ดาบอยู่ไกลเลน หรืออย่างนี้ก็ได้หัวไหล่ ข้างหนึ่งอยู่ไกลใกล้เลน หัวไหล่ข้างอยู่ไกลเลนอ่ะอย่างนี้ถ้ากลัวไม่เห็นหัวไหล่ข้างใช่ไหม เราก็ยกขึ้นอีก อืม นี่ เวลาถ่ายก็ออกมาลักษณะนี้ ก็ได้เนาะ หรือจะ อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ เห็นหัวไหล่สองข้างถูกไหม ก็แล้วแต่นะอันนี้ผม <laughs> ผมเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่า ลักษณะการโพสต์และถ่ายของผมเนี่ยเป็นยังไง การโพสท่าแบบบิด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 ของผมอย่างเงี้ยผมเรียกว่า Komatsu สไตล์ มีตั้งชื่อตัวเองด้วย <laughs> นั่นแหละ อ่าแล้วจะบอกว่าตัวของตัว New Size F เนี่ย มือเนี่ยให้มาเยอะมากเลย จะเป็นมือกำมือแบ แบมากแบน้อยอ่ะเนี่ยมันจะมีมือแบสองแบบเนาะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ่ะนี่ อันนี้กลางมาก อันนี้กลางน้อย นี่ ผมชอบ อันไหนที่กลางมาก ผมว่ามันสวยเนาะมันให้แบบความรู้สึกว่าแบบ มันมีพลังออกตาม ข้อนิ้วทุกส่วน ของกันพลาดีแล้วก็ ที่จะบอกอีกอันก็คือ มันเหลือเยอะมากเลยแผง <laughs> อ่ะนี่ เนี่ยครับ ผมให้ดู ฟึบ แผงนี้แทบจะเหลือแบบยกชุดเลย ถ้าเกิดสมมติว่าคุณมี rg nu Gundam ตัวเวอร์ชันธรรมดานะครับ ผมบอกเลยนะ มีตัวนี้ตัวหนึ่งมีไปเลย เพราะว่าคุณจะได้ นี่ fin funnel เพิ่มอีกชุดหนึ่ง <laughs> ไปใส่ในตัวธรรมดา ก็คิดดูตัวธรรมดาอ่ะทั้งหลายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใช่ไหมหกชิ้นหกชิ้นถูกไหม ติดแผงหลังตัวธรรมดาหกชิ้นไล่หกชิ้นบินว่อนเลยหา action base หาฐานรองรับให้พอแล้วกันผมว่าสวยสวยเลย เนาะแล้วก็คุ้มด้วย เอออีกอย่างหนึ่งก็คือเขา ตัว antenna ตัวเขาอะตัวอะไรเสาหลักเสาอากาศนี่ ใช่ไหมก็จะมีอีกชุดหนึ่งมาเบิ้ลให้ ดังนั้นเนี่ย ใครมีปัญหากับตัวเก่าหรือตัวใหม่ที่แบบว่าเขาหักเนี่ยลองส่องดูในกล่องนี้เนาะมี หรือใครที่เขาหักแล้วอย่าซื้อเนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปของผมนี่เลยว่า พี่ครับผมอยากได้เขา ถ้าเอาไงดีขอเป็นในกรุงเทพแล้วกันเนาะถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวผมนัดรับแล้วผมเอาให้เลยชิ้นนี้ผมไม่ใช้ละ หรือใครอยากได้อ่า fin funnel หกชิ้นตัวนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยผมอยากได้อะไร ใครคอมเมนต์ก่อนก็ได้ก่อนนัดรับอย่างเดียวนะครับผมขออนุญาต ในกรุงเทพแล้วกันเพราะผมอ่า พูดตรงนะส่งของไม่เป็น <laughs> ทุกวันนี้ถ้ามีส่งของอะไรก็รบกวนภรรยาเขา แต่เรื่องนี้เราก็ไม่ค่อยอยากรบกวนเนาะ เพราะว่าให้รู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดี <laughs> โอเคงั้นก็ประมาณนี้ครับหวังว่า ท่าโพส Komutsu style ของผมเนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยมีไอเดียในการโพสมากขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นท่า เป็น ground type ยืนกับพื้นเนาะหรือจะเป็นท่า ลอยในอากาศก็ดีเนาะ มันก็จะออกมาได้ ประมาณนี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการโพสท่าแบบ Komutsu style ของผมวันนี้นี่ จริงๆแล้วการโพสท่าลักษณะนี้เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของศาสตร์แห่งการโพสท่านะครับ เพื่อนๆลองไปศึกษาดูแล้วกันมันมีแบบอื่นมากมาย มีให้เราเลือกได้ว่าเราถนัดแบบไหนชอบแบบไหนแบบไหนโดนใจไม่โดนใจเนาะแต่สำหรับแบบนี้ของผมเนี่ยมันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการโพสท่าแบบยืนนิ่งๆแล้วก็หล่อ ก็ได้เนาะเออเพื่อนๆลองทำตามดูแล้วกันทำได้ไม่ได้เนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปผมดูแล้วกันเนาะชอบไม่ชอบยังไงกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่ง Ring Bell on ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะได้พบกันอีกคลิปหน้าดูว่าผมจะมีอะไรมารีวิวให้ท่านผู้ชมรับชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วผมโตโร่โคมัสึสวัสดีครับ